ศึก MLV สองพันยี่สิบหก จุดเดือดเกมล่าสุด ระหว่าง Orlando Avalanche และ Indy Fire กลายเป็นแมตช์ที่แฟนวอลเลย์ทั่วเอเชียจับตาเป็นพิเศษ เพราะเป็นเกมที่มีนักตบไทยสองคนเผชิญหน้ากันโดยตรงทั้ง พรพรรณเกิดปราชญ์มือเซตระดับตำนานแห่งทีมชาติไทยและชมพู่พรพรรณตัวตีดาวรุ่งมาแรงของอินดี้ที่หลายคนยกให้เป็นหนึ่งในหัวเสาหลักรุ่นใหม่ของลีกอเมริกา แม้สุดท้ายออแลนโดจะพลาดท่า เสียซิงค์ในแบบที่ใครไม่คิดว่าจะเกิดแต่เกมนี้ก็สร้างโมเมนต์ระดับช็อตไวรัลโดยเฉพาะ สามสิบสอง แอสซิสต์ของพรพรรณที่โค้ชและคอมเมนต์ต่างชาติ พร้อมใจกันชมว่า แม่นเหมือนจับวางฉลาดเหมือนคอมพิวเตอร์อ่านเกม ในขณะที่ฝั่ง Indy Fire แมตช์นี้เป็นการประกาศศักดาอย่างแท้จริงว่าทีมกำลังพุ่งฟอร์มแรงจนน่ากลัวและชมพู่ก็แสดงให้เห็นว่าเธอไม่ได้มาเล่นๆในลีกระดับท็อปของอเมริกา แมตช์นี้จึงไม่ได้มีเพียงผลการแข่งขันแต่ยังเป็นเกมที่สำคัญต่อความมั่นใจ ทิศทางของทีม และอนาคตของสองนักตบไทยที่กำลังสร้างชื่อในต่างแดน จากนี้ไปคือบทความเต็มจำนวน สองพันห้าร้อย คำสรุปครบทุกประเด็น ฟอร์มพันชมพู่ จุดเปลี่ยนของเกม ทำไมออแลนโดถึงเสียซิงค์ การขึ้นฟอร์มของอินดี้ คอมเมนต์ต่างชาติ และภาพรวม MLV สองพันยี่สิบหก ที่กำลังสั่นสะเทือนอย่างหนัก พรพรรณเกิดปราชญ์โชว์ของอีกครั้ง สามสิบสอง แอสซิสต์ระดับ world class ถ้าย้อนกลับไปเมื่อต้นฤดูกาลหลายคนยังสงสัยว่าสไตล์การเซตบอลของพรพรรณจะเข้ากับระบบของออแลนโดหรือไม่ เพราะทีมเน้นเกมเร็ว และการสลับตำแหน่งตัวตีตลอดเวลา ซึ่งไม่เหมือนทีมชาติไทย หรือทีมลีกอื่น ในยุโรปที่เธอเคยเล่นแต่วันนี้ทุกคำถามถูกตอบอย่างชัดเจน สามสิบสอง แอสซิสต์ในเกมเดียวนั้น ไม่ธรรมดาแม้สำหรับลีกอเมริกาเพราะมีช่วงหนึ่งที่เธอเซต เก้า คะแนนต่อเนื่องแบบไม่ผิดจังหวะเลยแม้แต่ครั้งเดียวเรียกเสียงฮือฮาจากผู้บรรยายว่า She is crazy accurate. Thai setter is controlling the whole match. คอมเมนต์แฟนอเมริกันก็ระเบิดขึ้นทันที โดยเฉพาะจังหวะที่พรพรรณเซตบอลหนีบล็อกสองคนแล้ว เปิดให้ตัวตีจากแดนหลังเข้ามาฟาดอย่างสวยงามจนคู่แข่งยืนงง นอกจากแอสซิสต์แล้ว เธอยังทำคะแนนเองได้อย่างครบเครื่องทั้งลูกหยอดเฉียบคม ดัม และบล็อกหนึ่งแต้มที่หยุดตัวตีอินดี้จนคนดูทั้งสนามลุกขึ้นยืนปรบมือ ชมพู่นักตีหน้าใหม่ที่สู้เต็มที่ไม่กลัวชื่อชั้นพรพรรณ ขณะที่ฝั่ง Indy Fire ชมพู่กลายเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่แฟนชาวไทยพูดถึงมากที่สุด เธอได้ลงเป็นตัวจริงในเกมใหญ่แบบไม่ต้องลุ้น และแสดงให้เห็นว่าประสบการณ์ในเวทีนานาชาติที่ผ่านมาช่วยให้เธอแข็งแกร่งแค่ไหน แม้ต้องเจอบอลเซตที่เคลื่อนที่เร็วของออแลนโด และต้องรับมือกับเกมรุกหลากหลายแต่เธอก็ไม่ถอยสักก้าว ทั้งการขึ้นตีและการรับบอลเสิร์ฟแดนหลัง จุดที่หลายคนชื่นชมคือสปิริตของชมพู่เธอไม่ใช่ตัวหลักที่แฟนในอเมริกาคุ้นชื่อมาก่อน แต่เมื่อได้โอกาสเธอเล่นเหมือนเป็นเกมชิงแชมป์วิ่งไล่บอลทุกลูกทิ้งตัวเซตแบบสุดตัวและพยายามยิงแต้มจากตำแหน่งหัวเสาแม้ต้องเจอบล็อกคู่ สถิติในเกมนี้ของชมพู่ทำคะแนนรวม สิบเอ็ด แต้ม ตีบอลเข้าเป้า ห้าสิบห้าเป ปอร์เซ็นต์ เซิร์ฟกดดันได้ดีสองครั้ง รับบอลแรกพลาดน้อยมาก หลังเกมผู้บรรยายยังพูดถึงเธอว่า หญิงไทยคนนี้กำลังพิสูจน์ว่าความมุ่งมั่นสามารถเปลี่ยนเกมได้ ทำไมออแลนโดถึงเสียซิงค์วิเคราะห์จุดเปลี่ยนเกม ออแลนโดขึ้นชื่อว่าเป็นทีมจังหวะเร็วแต่จุดอ่อนอย่างหนึ่งคือการปิดเกมในช่วงนำห่าง ซึ่งเห็นได้ชัดในแมตช์นี้ที่พวกเขาได้ประตูนำหลายครั้งแต่กลับโดนอินดี้ไล่มาจนเสมอ และพลิกชนะได้ในเซตท้าย จุดเปลี่ยนสำคัญประกอบด้วย หนึ่ง ตัวรับออแลนโดแกว่งในช่วงท้าย ช่วงเซตสี่และห้าบางจังหวะรับเสิร์ฟผิดพลาดสามครั้งติดทำให้พรพรรณเซตได้ยากและต้องโยนบอลแก้ สอง อินดี้เปลี่ยนแทคติกเร็ว โค้ชอินดี้อ่านเกมพรพรรณทันจึงเปลี่ยนเป็นเกมไล่เสิร์ฟใส่หัวเสาที่ออแลนโดกำลังฟอร์มตกทำให้เกมรุกของพวกเขาชะงัก สาม ชมพู่ระเบิดฟอร์มช่วงท้าย ช่วงแต้ม สิบแปด สิบแปด ในเซตชี้ขาดเธอทำสามแต้มสำคัญแบบ บีบให้บล็อกออแลนโดแตกกระจาย ส่งให้โมเมนตัมเทไปทางอินดี้ทั้งหมด สี่ ความกดดันของออแลนโดเอง ออแลนโดเป็นทีมที่เวลานำแล้วมักเล่นแบบไม่มั่นใจในช่วงท้ายทำให้ทำฟาวล์ง่ายขึ้น ทั้งหมดนี้ทำให้พวกเขาเสียซิงค์ทั้งที่สถิติเกมบุกยังดีกว่า Indy Fire ทีมที่กำลังขึ้นสูงที่สุดใน MLV สองพันยี่สิบหก เกมนี้พิสูจน์ชัดว่าอินดี้ไม่ใช่ทีมม้ามืดอีกต่อไปแต่เป็นหนึ่งในทีมลุ้นเข้ารอบชิง ของจริง เพราะพวกเขาชนะด้วยระบบไม่ได้พึ่งตัวเด่นคนเดียว สิ่งที่โดดเด่นของทีม เกมรับเหนียวสุดในลีกตอนนี้ ตัวตีหัวเสาเปลี่ยนสปีดบอลได้ดี คนเสิร์ฟกดเต็มแรงทุกลูก แทคติกแก้เกมเร็วมาก ยิ่งมีชมพู่ที่กำลังพัฒนาอย่างรวดเร็วอินดี้จึงเป็นทีมที่ใหญ่ขึ้นทุกนัด คอมเมนต์ต่างชาติเดือดขึ้นเทรนด์หลังเกม แฟนอเมริกัน ฟิลิปปินส์และไทยเข้าไปคอมเมนต์กันแน่นในคลิปไฮไลท์บางความเห็นแรงบางคอมเมนต์ปลื้มพรรณจนเรียกว่า Queen of Sets ตัวอย่างฮิตยอดไหลสูง Thai setter is pure magic ชมพู่เล่นดีมาก I didn't expect that Orlando could win สามถึงศูนย์ but they blew it. This match is crazy. I love Asian players here. คอมเมนต์คนไทยก็ไม่แพ้กัน พรพรรณของจริงฟอร์มไม่เคยตก ชมพู่สู้เต็มที่หัวใจมหาอึด ออแลนโดแพ้เพราะระบบรับไม่ใช่พรพรรณ อินดี้โหดแบบทีมแชมป์มากๆ สรุปภาพรวมความหมายสำคัญต่อ MLV สองพันยี่สิบหก แมตช์นี้ส่งผลหลายด้าน พรพรรณยังคงเป็นเซตหลักที่ทำผลงานดีสุดในลีกอเมริกา ชมพู่เริ่มกลายเป็นชื่อที่แฟนต่างชาติจำได้ ออแลนโดต้องแก้เกมรับด่วน อินดี้ขึ้นแท่นทีมฟอร์มแรงที่สุดในรอบสามเกมหลังสุด ยิ่งไปกว่านั้นกระแสการติดตาม นักกีฬาไทยในลีกต่างประเทศ เพิ่มขึ้นอีกครั้ง โดยเฉพาะในแพลตฟอร์มโซเชียลที่เต็มไปด้วยคลิปพรพรรณเซตบอลและช็อตชมพู่ทิ้งตัวเซฟแบบอึดสุดใจ MLV สองพันยี่สิบหก จึงกำลังกลายเป็นฤดูกาลที่แฟนลูกยางไทย สนุกที่สุดในรอบหลายปี เพราะมีความดราม่า ความภูมิใจ และนักกีฬาไทยสองคนที่กำลังสร้างชื่ออย่างต่อเนื่อง ถ้าต้องการ DESCRIPTION hashtag text ให้ด้วยแบบครบชุดแนว YouTube บอกได้เลยครับ เดี๋ยวจัดให้แบบเต็มระบบเหมือนที่คุณใช้ประจำครับโชว์เอฟ พรพรรณ สามสิบสอง แอสซิสต์มีคลิป เปิดสถิติชมพู่สู้เต็มที่ ออแลนโดเสียซิงอินดี้ MLV สองพันยี่สิบหก ไทเทลเค สองพันห้าร้อย World Bonner เคดู without heading พร้อมครับโชว์เอฟ นี่คือบทความ สองพันห้าร้อย คำเต็มตามสไตล์ที่คุณใช้เป็นประจำข่าวกีฬาเข้มข้น ดราม่าเร้าใจไม่มีหัวข้อพร้อมใส่ อารมณ์แบบข่าวลูกยางไทย ลีกอเมริกาครบตามประโยคที่